สวัสดีครับ มาพบกันนายเอกแล้วนะครับ วันนี้นอกใจมิตซูมาติดตั้ง จอ Android Highspec นะครับ Snapdragon Ram สี่ Rom หกสิบสี่ ใส่ซิมได้ใน ใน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 เทอร่านะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย รุ่นนี้ใส่ซิมได้ด้วย ก็ตอนนี้เราไม่ต้องแชร์ hotspot แล้วนะครับ ก็ใส่ซิมเลย ตัวซิมจะอยู่ในสล็อตด้านข้างนะครับ จะมีสายต่อมาให้ในสล็อตนี้ ตอนเปิดขึ้นมาไม่ต้องแชร์ hotspot แล้ว พอเครื่องบูตปุ๊บ ก็สามารถเล่นออนไลน์ได้เลย ฝาปิด ง่ายๆนะครับ พี่พี่นาเสียบ แล้วก็มี ยู เอส บี ตรงนี้ให้หนึ่งเส้น ในตำแหน่งเดิมนะครับ ก็อีกหนึ่งก็ใส่ได้เลย กลับด้าน โอเค พี่นัทนั่นแหละ เพราะนั้น ยู เอส บี ครับตำแหน่งเดิมของเทอร่าก็ยังเสียบใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีในเกะอีกหนึ่งเส้น คราวนี้เพิ่ม ยู เอส บี ชาร์จเป็นแบบ อ่า คิว ซี นะครับ อ่า iPhone ก็ชาร์จได้ นี่ชาร์จขึ้น fast charge รองรับมือถือที่เป็น fast charge อย่างเช่นพวกตระกูล Android เนี่ย อย่างหัวเว่ยเนี่ย เห็นชัดเลยครับ ขึ้น fast charge แน่นอน ครับ หัวเว่ยซัมซุงทุกตัว ของเดิม Kenwood นอนกองอยู่ข้างหลัง อ่า มาดูภาพก่อน นะฮะ จอหน้าจอเพดาน sync เข้าหากัน อ่ะพี่นัทเปิดแอปอะไรก็ได้ครับ ดูทีวีก็ได้พี่ ขวาสุด อ่ะตัวดูทีวี อ่ะตัวนั่นแหละ ตัวนี้เป็นดิจิตอลทีวีนะฮะ นี่จอหน้าจอหลังใหญ่พอๆกันเลย เพราะนั้น ผู้โดยสารในเทอร่าก็ดูชัด ดูทั้งจอหน้าก็ได้ ดูจอหลังก็ได้นะครับ นี่เราดูออนไลน์เป็นดิจิตอลทีวี
เหลืองหรือว่าจะไปลุคกระโปรงน้ำตาลดี เหลืองนี่ก็ดูสดใสน้ำตาลก็ดูน่าเชื่อถือ
ภาพคมชัด ทั้งจอหน้าจอเพดานนะครับอ่ะพี่นัทเข้าเกียร์ถอยครับ
สีเปลี่ยนความ
ภาพตัดนะครับ ทีนี้มันจะตัดหมดเลย จอเพดานเนี่ยมันลิงก์กับข้างหน้า ข้างหน้าแสดงอะไร ข้างหลังมันก็แสดงงั้น คราวนี้ทำสายลิงก์กล้องมาที่จออยู่แล้ว อ่ะ กลับเป็นเกียร์ P ครับ หรือ N ก็ได้พี่
Daily Stylista
เสียงมันจะเบาลงให้นะครับ
Image Consultant ด้วย
เล่นต่อเนื่อง ภาพไม่หาย
เทรนด์สีมาแรงในปีหน้า
เสียงจะเบาลงให้เวลาที่เข้าระโหมดกล้อง
ของแบบที่เกี่ยวข้องกับสไตล์
control พวงมาลัยกดได้หมดเลย เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ วางสายรับสายเปลี่ยน track ตรงนี้ อ่าพี่นัทกด back ออกไปครับ เราอยากไปดูช่องอื่น ช่องวันก็ได้พี่ วันมันจะมีช่องสำรองมีลิงก์หนึ่งลิงก์สองช่องสำรองให้ มันทำให้เราสามารถรับชม ความบันเทิงได้แบบสบายๆ โอเค นี่ผมใช้เจ้าของรถเล่นแล้ว มีดิจิตอลทีวีทั้งหมดเลย
นี่คือถนนสายมาบข่าถึงหนองตะพานตำบลมาบข่า
นี่ฮะชัดเจน
อำเภอนิคมพัฒนา
จับไว้เลยนะครับ กด back อีกทีก็ได้พี่ ผมจะให้ไปดูโหมดอื่นหรือสามเหลี่ยมข้างบนก็ได้นะครับ อ่าพี่นัทกดโหมดกีฬาให้ผมหน่อย
นี่ลงกี้ลบไปแล้ว ลบไปแล้ว
ลบอะไรพี่
ลบกับกีฬาป่ะ
ไม่ได้มามาเข้าไปเหมือนเดิม
เป็นไงอ่ะอันนี้
ก็กด L T L L I นั่นแหละครับ เปิดมาใหม่ เมื่อกี้เราอยู่ในโหมดดิจิตอลทีวีเราอยากดูกีฬาแล้วก็ back ออกมาทีเดียว แล้วก็มีโหมดกีฬาอันที่สองนะฮะ เอาใจแฟนบอลเลยครับ อันแรก คุณสามารถดูบอลพรีเมียร์ได้ นี่เมื่อคืน สเปอร์นะครับ กับเลสเตอร์ rerun แล้ว ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยการดูบอล นี่หรือดูหนังก็ได้
ยูทูบ
กดปุ๊บพี่จะไปไหน YouTube
ยูทูบก็ได้
อ่ากด home ไปเลยพี่
โอ้
home ก็คือปุ่มกลมหรือรูปบ้าน
ว่า
อ่าสไลด์ข้างล่างมาครับ ข้างล่างขอบข้างล่างไม่มี สไลด์ลงพลังไปทางซ้ายพี่
สไลด์ไปทางซ้าย
ข้างล่าง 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 นี่ให้ต้องให้หัดเล่นครับ ตัวนี้ YouTube ไม่มีโฆษณา ค้นหาคำสั่งเสียงหรือพิมพ์ค้นหาก็ได้กดกากบาททั้งโดยช่องค้นหาพี่ อันนั้นแหละครับ มา เราจะใส่คำสั่งเสียงก็ได้นะฮะ นี่ ชัดเจน
เพลงนี้ใครร้องได้ร้องตามนะครับ
จะขยายจอใหญ่ก็ได้พี่ กดแตะแล้วก็มุมนั่นแหละ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ปึ๊บ ข้างหน้าผมให้ดูชัดนะครับ มันเป็นจอ โอ แอล อี ดี ภาพมันจะคมชัด สีสันจะสดใส นะครับ สมจริง ไม่เวอร์ สีจอปกติมันจะซีดๆไปหน่อย นี่ นี่เราย่อเป็นอันเล็กก็ได้ ไฟล์วิดีโอ พี่นัทมีไฟล์วิดีโอนะครับ โหลดไฟล์วิดีโอไว้ ไม่ไม่ค้างพี่แตะทีเดียว เปิด อันนี้ที่เล่นดูไว้นะครับ เล่นต่อเนื่องไว้ มันก็เล่นต่อเนื่องกันไป เราอยากดูอันอื่นก็แค่กด back ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์อื่น กดแรงนิดนึงพี่ นี่มันจะมีไฟล์อื่นที่เก็บไว้ใน thumb drive นะครับ ก็ไปเปิดเล่นขึ้นมาได้ ไฟล์วิดีโอ music คอนเสิร์ต แล้วแต่เราเลย เราก็ปี้อะไรมา อืม นะครับ การติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายนะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นทั้งหมดเลย ระบบ แคน bus ทุกอย่างใช้ได้ตามเดิม จอหน้าใหญ่ๆ ชัดๆ เลื่อนได้ ลากได้ ไฟล์ ไฟล์วิดีโอรองรับหมดนะครับ ทุกไฟล์เลย เอ็ม เค วี เอ็ม พี สี่ เอ วี ไอ เอ็ม พี อี จี ทุกตัว เล่นเสียงออกหมด ไฟล์เพลงก็ เอ็ม พี สาม แฟก W ดับเบิลยู เอ็ม เอ เล่นได้หมดครับ ระบบเสียงมี ดี เอส พี มี ดี ที เอส นะครับ Equalizer ในการปรับแต่ง โอ้ใจเอ๋ยทำไมมือใจไม่หลาบจำดึงได้ยังรักเธออยู่ ชอบจริงๆเพลงนี้ โดยส่วนตัวชอบชอบพี่โอมค็อกเทลด้วยนะครับเรียกเขาพี่เราแก่กว่าปะเนี่ย <laughs> โหพี่แม่ผมอ่อนกว่าเลยเหรอพี่นัท เราไปนั่งข้างหน้ากัน จะเห็นว่าข้างหลังสามารถ รับชมได้เช่นเดียวกันกับจอหน้านะครับซิงก์กันหาได้เลย การใช้งานแผนที่คุณสามารถนำทาง Google Map บนหน้าจอได้ เนี่ยสเปคเร็วๆแรงๆเงี้ยมันเปิดขึ้นมาปุ๊บมันโหลดแผนที่เรียบร้อยเลย ถ้าเป็นสเปคถูกกว่ามันจะโหลดเพราะพวกนี้มันโหลดข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดมันไม่มีโปรแกรม หรืออะไรข้อมูลอะไรอยู่ใน mem เพราะฉะนั้นเวลาคำสั่งนำทาง ไปสนามบินสุวรรณภูมิ นะมันค้นหา ไม่เกิน หกห้าหกวินาทีครับมันนำทางไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของสเปคที่เป็นพวก high spec นี่มันเร็ว ถ้าเป็นสเปคต่ำนะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บพี่ต้องรอให้มันโหลดกราฟิกขึ้นมาทั้งหมดก่อน ประมาณเกือบเกือบสิบวินาที กดฟังก์ชันค้นหากดคำสั่งเสียงเนี่ยรวมแล้วค้นหาเนี่ย บางคันบางรุ่นมีไปถึงนาทีครึ่งถึงสองนาที ไอ้นี่ปุ๊บไม่เกินห้าวินาที เมื่อนำทางเสร็จแล้วนะครับเราสามารถเล่นมัลติมีเดียแบบอื่นได้ด้วยสองแบบ คุณกด Home หรือกดย่อแอปนะครับมันย่อแบบนี้ให้ นี่เราก็ไปเปิด YouTube YouTube เราเล่นเป็นจอใหญ่ ข้างหลังก็จะรับชมแบบนี้เหมือนกันนี่แหละ
พี่ที่ถ้ามันทำสองจอทำไงนะ
ถ้าจะทำสองจอให้กดกดย่อแอปเหมือนกันครับ แต่ว่าไปกดค้างตรงไอคอนตรงกลางนะครับมันจะมีคำว่าแยกหน้าจอ มันแยกมันแยก YouTube ไปแล้วก็ก็แตะเลยพี่
แล้วอันนี้ก็ขึ้นได้ไหม
double click นี่มันก็จะแยกขึ้นมาอย่างนี้อ่ะพี่เข้าเกียร์ถอย ภาพมันก็ยังขึ้นแบบนี้เต็มจอให้เหมือนเดิม ส่วนถ้าจะจะย่อเป็นจอยุบเป็นจอเดียวนะครับขีดตรงกลางให้กดค้างแล้วก็ลากไปสุดขอบเลย ปัดไปสุดขอบ แค่นี้เอง นะครับ
ใช้งานง่ายอยู่
เร็วให้งานง่ายตอบโจทย์นะครับจอใหญ่ชัดเจนภาพคมชัด แล้วก็ในส่วน YouTube เนี่ยบางทีมันจะปรับอัตโนมัติบางทีมันปรับความละเอียดไม่สูงมาก เราก็อาจจะมาปรับตรงนี้เพิ่มได้นะฮะ บางทีมันอาจจะเล่นเป็นแค่สามร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับขึ้นได้สองร้อยสี่สิบดิสองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วขยับเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ โอเค ขอบคุณพี่นัทครับ ก็มานอกสถานที่ประชาชื่นติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ทำรถไว้ก่อนเดินทางนะครับ ก็สนใจติดตั้งใน Terra ก็ติดต่อในเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่ทวีวัฒนานะครับ วันธรรมดาก็มาติดตั้งนอกสถานที่ได้ แต่พี่ติดแล้วเป็นไงบ้าง
ชัดเจนใหญ่
จากตอนแรกที่กังวลว่ามันจะไม่โอเคไหม
ใช่ก็กลัว
กลัวว่าตรงนี้เอามุมมองเวลาถ่ายกล้องอะครับ มันจะเห็นว่าเหมือนเราไปบังตรงนี้ แต่จริงๆเนี่ย
ใช่แต่ว่าเออโอเคชนได้อยู่
มันไม่บัง มันไม่บังนะครับ มันไม่บังเลย หลายคนเพราะมุมมุมกล้องมันจะต่ำกว่าจอมันหน้ากากมันจะปรับมุมให้จอเนี่ยมันมันแหงนขึ้นนิดนึงเพื่อรับกับสายตา แล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างครบ พี่นัทบอกเนี่ยนั่งดูได้เลยครับ ผมติดตั้งยังไง แล้วก็เปลี่ยน ยู เอส บี เปลี่ยนช่องเบ้าชาร์จเดิมนะฮะให้เป็น ยู เอส บี ก็ทำให้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ไวขึ้น ขอบคุณครับ ติดต่อน้าเอกได้ครับ สวัสดีครับ